ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ปิยบุตรปลุกเพื่อนนักการเมืองเลิกทำตัวเป็นไก่ในเล้าร่วมต้านเรื่องของการยุบพรรคก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เรื่องของการยุบพรรคนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับก็มีการยุบพรรคนะครับมาหลายพรรคแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคนะครับ ไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนพรรคมัชฌิมาพรรคอนาคตใหม่พรรคไทยรักษาชาติและอีกหลายๆพรรคที่โดนยุบนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการโดนยุบที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะไม่มีนักการเมืองหรือพรรคการเมืองลุกขึ้นมาพูดอะไรก็ยอมรับตามนั้นเมื่อโดนยุบพรรคแต่วันนี้นะครับพรรคก้าวไกลกำลังจะทำให้เห็นนะครับว่าวันนี้พรรคก้าวไกลเองไม่ได้ยอมให้ศาลรัฐธรรมนูญในการยุบพรรคซึ่งแน่นอนครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่มีการต่อสู้เรื่องการยุบพรรคไม่มีใครเคยนะครับ พูดถึงประเด็นนี้ไม่มีใครเคยต่อสู้เรื่องของประเด็นนี้ก็นั่นก็คือประเด็นที่ว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจในการยุบพรรคนะครับในการสั่งยุบพรรคแต่มีการมีอำนาจเพียงแค่สั่งให้ยุติการกระทำก็ต้องรอดูนะครับว่าการต่อสู้ของพรรคก้าวไกลที่แสดงให้เห็นจุดยืนแนวทางและการต่อสู้นะครับที่ตามกระบวนการของกฎหมายซึ่งไม่ให้นะครับองค์กรอิสระนะครับมามีอำนาจเหนือกฎหมายมีอำนาจเหนือนะครับ ในเหนือเสียงของประชาชนก็ต้องรอดูนะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับปิยบุตรนะครับปลุกเพื่อนนักการเมืองเลิกทำตัวเป็นไก่ในเล้าร่วมต้านเรื่องของการยุบพรรค 20 มิถุนายน 2567 นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าเมื่อครั้งพรรคไทยรักษาชาติถูกศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคด้วยข้อหาการกระทำการอันเป็นปรปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จากกรณีเสนอชื่อทูลกระหม่อมอุบลรัตน์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครั้งนั้นผมเป็นเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ ได้เสนอต่อคณะกรรมการบริหารพรรคว่าจะขอแถลงต่อสาธารณะแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับศาลรัฐธรรมนูญมีผู้หวังดีกับพรรคนะครับบอกว่าอย่าไปยุ่งเลยแต่สุดท้ายเรายืนยันว่าต้องแถลงผมอธิบายผู้หวังดีไปว่าผมก็มีจุดยืนคัดค้านการยุบพรรคมาโดยตลอดสมัยเป็นอาจารย์นิติมช.ก็ออกแถลงการกับเพื่อนๆคัดค้านการยุบพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนพรรคชาติไทยพรรคมัชฌิมาประชาธิปไตยแต่วันนี้นะมาเป็นนักการเมืองผมก็ยังอยากเห็นพรรคการเมืองทั้งหมดแม้จะเห็นไม่ตรงกันอยู่กันคนละฝ่ายควรรับมือร่วมกันต่อสู้กับการยุบพรรคแบบไทยๆที่ใช้กันมาตั้งแต่ 49/50 ผมแถลงข่าวไป พร้อมกับเผยแพร่เอกสาร จากนั้นบุรินทร์ทองประไพ นายทหารพระธรรมนูญ ก็ได้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีผมในข้อหาดูหมิ่นศาล ผมตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาครั้งแรกในชีวิต มีข้อหาพรุงพรัง เสียเวลากับคดีความไปมากพอสมควร ผ่านไป 1 ปีเศษอัยการไม่สั่งฟ้อง นักการเมืองเป็นผู้นำทางความคิด ชี้นำความคิดที่ถูกต้องให้กับสังคม นักการเมืองไม่ควรทำตัวเป็นไก่ในเล้า ตีกันในกรงขังของกฎหมายที่พวกชนชั้นนำดั้งเดิม สร้างเพื่อล้อมคอกนักการเมืองแทนที่จะสะใจ เยาะเย้ยถากถางกับพรรคที่อาจจะถูกยุบหรือพรรคที่โดนยุบ ควรนะครับร่วมกันต่อสู้เรื่องของการยุบพรรคดีฝ่า หยุดเอาใจแสดงตนเป็นคนดีของคนชั้นนำดั้งเดิมทำในสิ่งที่ถูกต้อง อันนี้ก็คือเป็นนะครับการที่คุณ ปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับก็ได้ออกมาแสดงจุดยืนในเรื่องนี้ก็คงจะเป็นประเด็นที่คุณดนุพรพูดถึงเรื่องของคำว่านะครับเจ๊งนะครับว่าสิ้นสุดหรือเจ๊งเนี่ยก็คงว่าบอกว่านะครับคือมีการอภิปรายงบประมาณปี 68 แล้วนะครับทางฝ่ายค้านเนี่ยใช้คำว่าเจ๊งไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ในงบประมาณนี้นะครับตั้งเป็นแบบฉายา แต่คุณดนุพรบอกว่าคำว่าเจ๊งเนี่ยก็คือว่าเจ๊งหรือสิ้นสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะศาลนะครับรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคมากกว่า ซึ่งแน่นอนครับคุณดนุพรคงลืมไปว่าพรรคของตัวเองก็เคยโดนยุบมาแล้ว2ครั้งคือพรรคนะครับ พรรคก็คือพรรคของตัวเองที่โดนยุบก็คือพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนจนมาเป็นพรรคเพื่อไทย และที่สำคัญการยุบพรรคนะครับ เป็นครับ คนอื่นเนี่ยนะยุบพรรคแล้วพรรคยิ่งเจริญเติบโต แต่ตัวเองนะพรรคโดนยุบแล้วยิ่งนะครับเจริญลงหรือเปล่านะครับเจริญลงหรือเปล่าพรรคอนาคตใหม่มี81เสียงพอยุบพรรคเป็นพรรคก้าวไกลได้มา151เสียง แต่พรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชน แล้วจนมาถึงพรรคเพื่อไทยเหลือกี่เสียงครับ วันนี้ผมบอกเลยครับพรรคนะครับที่จะบอกว่าการศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคแล้วสิ้นสุดหรือเจ๊งนะครับผมว่านะครับ พรรคนะครับที่สิ้นสุดหรือเจ๊งน่าจะเป็นพรรคที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชน ไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชน และหักหลังประชาชนนะครับอันนี้แหละเป็นพรรคที่รับประกันได้ว่าสิ้นสุดหรือว่าเจ๊งแน่ๆฝากเอาไว้นะครับคุณดนุพรครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ